สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาคุยก่อนเกม เย่พรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วทุกคนหลังจากที่หยุดพักเบรกให้กับฟีฟ่าเดย์ไป 2 สัปดาห์นะคะ และค่ำคืนนี้ค่ะแมนยูจะออกไปเยือนผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดเวลาดึกสักหน่อยนะคะ คืนนี้ตี 3ก็รอเชียร์ทีมกันละกัน จากตารางคะแนนตอนนี้นะคะแมนยูของเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 นะมี 47 คะแนน ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านนะคะ ก็อยู่อันดับที่ 15 มีอยู่ 26 คะแนน ถ้าดูจากตารางแข่งขันแล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็ผลงานไม่ดีเลยนะคะ 5 นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกก็แพ้ซะ 4 เสมอ 1 ส่วนแมนยูของเราเองค่ะ ถ้าไม่นับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลในบอลถ้วย FA คัพแล้วก็ 5 นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเราก็ชนะ 3 แพ้ 2 นะคะ โดยที่นัดล่าสุดเนี่ยชนะเอเวอร์ตันมาด้วยสกอร์ 2-0 นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมกันบ้างนะ ในช่วงพักเบรกฟีฟ่าเราจะเห็นนะคะ ว่าจะมีข่าวของลิชานะลิซันโดมาติเนสที่ไปฟื้นฟูร่างกายอยู่กับทีมชาติอาร์เจนตินานะแล้วข่าวก็รายงานว่าลิชาเนี่ยมีความพยายามอย่างมากเลยที่อยากจะกลับมาลงเล่นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด ทีนี้อีริกเทนฮากเขาก็อัปเดตเอาไว้นะคะว่าในส่วนของลิชากับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอเช็คฟิตกันอีกทีหนึ่งนะคะ รอดูอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถลงสนามในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดได้หรือไม่นะคะ ส่วนพี่บ่าวคาเซมิโร่นะคะ รายงานก็บอกว่าดูดีนะคะ แล้วก็มีลุ้นที่จะสามารถออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดได้ยังไง เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันละกันเนาะ ในส่วนของความพร้อมของเบรนท์ฟอร์ดนะคะ โอ้ผู้เล่น บาดเจ็บหลายคนเลยนะ นับจากรายชื่อแล้วเนี่ยก็มีประมาณ 6-7 คนนะบีริโกเฮนรี่เบนมีคริสเตียนนอกาดอีธานพีดอก แล้วก็เซอร์เกลเลกิลอนที่เบรนท์ฟอร์ดเขาก็ยืมไปอีกทีเนี่ยเรกิลอนเองก็ติดโทษแบนใบแดงนะคะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ไม่สามารถลงเล่นได้นะ ถ้าการ11ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูเนาะผู้รักษาประตูก็ต้องเป็นอังเดรโอนาน่าอยู่แล้วนะคะ คู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นวารานกับลินเดเลิฟนะในกรณีที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่พร้อมนะคะ แบ็กซ้ายก็เป็นอารอนวานบิซาก้าขวาเป็นดาโลเนาะตรงกลางนะคะคอบบี้ไมนูยืนคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่เนาะแล้วก็บูโน่แฟร์นันเป็น playmaker ริมเส้นทางซ้ายเป็นแรดฟอร์ดนะคะ ขวาเป็นการนาโชแล้วก็หน้าเป้าเป็นราสมุสฮอยลุนดู head to head ที่เราเจอกันนะคะ ระหว่างแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเจอกัน 5 นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะคะแมนยูก็ทำได้ดีกว่าแน่นอนนะคะ โดยที่ชนะ 4 แพ้ 1 นะ จากรูปการอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ คืนนี้มันก็ไม่น่ามีปัญหาไหมแมนยูน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ ถ้าไม่เลอะเลอะเทอะๆกันไปซะก่อน เดี๋ยวค่ำคืนนี้เรามารอเชียร์ทีมรักของเรากันละกัน ดึกน้อยตี 3ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ